อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับเกม Wild Bounty Showdown นั่นเองนะฮะ วันนี้เราจะมาดวลค่าหัวกันนะ เราจะมา เป็น Bounty Hunter นะครับ นักล่าค่าหัวนั่นเอง เราจะมาได้ค่าหัวเท่าไหร่ก็มาดูกันละกันเนาะ โอเคเรามีอยู่14,000โอเค bet เราจะกดไป bet 20แล้วกัน ธรรมดาธรรมดาเบาๆสบายๆนะ bet 20มาฮะ ดูสิ มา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  โอ้โห ตอนนี้ได้มา8 บาทครับผมโคตรเยอะแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร bet 20แบบมันต้องได้มีอะไรดีบ้างแหละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะเดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวมันก็เข้าเอง เฮ้ยอันนี้เข้าสวย โอเค768 1016โอเค มาโอ้โหคูณ8ไปมางามๆหน่อย สวยได้อยู่ได้อยู่ ขอมาดีๆอีกได้ไหม โอ้ได้มา16โอเค ไม่เป็นไรตอนนี้มา1,110 บาทอีกประมาณ396มันจะได้ทุนคืน โอเคเรื่อยๆครับผมสวยสวยอีกนิดเดียวได้จะได้ทุนคืนละคิวแถว2เข้ามาไม่เข้าไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเข้ามารอก่อน มา รอบสุดท้าย1,376 เบ็ด30มาเลย มา มา bet 30แล้วนะ bet 30ต้องมีอะไรดีบ้างแล้วล่ะครับจังหวะนี้นะถ้า bet 30ไม่มีอะไรดีก็พอเถอะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะเรายังไหวครับผมมันต้องมีอะไรดีมันต้องเข้าแบบสุดยอดนะเอาจนหน้าตะลึงไปเลยทีเดียวเชียร์นั่นเองฮะ มันต้องทำเราแบบตะลึงตึงตาอะไรบ้างแหละ360นะจังหวะนี้ มันต้องมีอะไรดีบ้างครับทุกท่านนะไม่มีอะไรดีไม่ได้ฮะจังหวะนี้ รอไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันก็ดีเองฮะ โอ้744โอ้โห แย่ว่ะ ไม่เป็นไรฮะรอก่อนเดี๋ยวมันก็เข้าเองแหละ โอเคโอเคต่อไปมาเข้ามาต่อขอเข้าสวยๆงามๆขอเข้างามๆจริงๆโอเคดีดีหมวกแถว2หมวกแถว3ไม่มาครับผมแย่จัดแย่จัดไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็แย่แล้วเป็นสิ ได้มา 1,836 บาทตอนนี้นะ เบ็ด50ไปเลยแล้วกันเนาะเราเกลือมา2รอบละไป มาครับผม 9998.98 200ครับผม A แถว1 K แถว2สักอย่างโอ้ไม่มีอะไรดีเลยฮะ360นะผมขอดีๆแจมๆ มา <coughs> สวยงามมาก400ฮะตอนนี้ได้มา960ได้โคตรเกลือเลยครับผมเกลือมากๆ 1,200 ลด40แล้วกันไป 3,000 มา ไม่มีอะไรดีเลยครับผม 256ครับผมตอนนี้ได้มา256ไกล8รอบมันก็คือเกลืออย่างเต็มฤทธิ์เลยนั่นเองฮะ เกลือแบบเกลือสุดๆแล้วตอนนี้ไม่ได้อะไรนะครับผมไม่เป็นไรนะเราก็ลองลุ้นดูก่อนนั่นเองนะครับผม ลุ้นแล้วลุ้นอีกนั่นเองนะฮะ กำไรอ่ะ โอ้ไม่ค่อยมีอะไรดีเลยอ่ะ896เองอ่ะ เรามาอินเซนกันเถอะถ้ามันเข้าก็ดีถ้าไม่เข้าก็ช่างแม่งละ ของงามงามงาม400แล้ว โอ้โหยังห่างยาวไกลแต่ไม่เป็นไรฮะเรายังไปได้ต่อ1,600มางามๆเคเท่าหนึ่งไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร2,000ครับตอนนี้2,000นะตอนนี้2,000นะยังมีลุ้นอยู่ได้ตลอด ยังมีลุ้นอยู่ตลอดนะ ของงามๆดีๆหน่อย2200นี่โอ้โห สวยสวย เอเท่า3มา เอเท่า3มา งามงามอ่ะงามงามอ่ะรู้จักไหมเอ้ยสวยสวยอุ้ยน้อยจังไม่เป็นไรยังไปได้ต่อหมวกแถวหนึ่งมานะอู้ไม่มาถ้าหมวกแถวหนึ่งมานะ สวยสวยสวย200ยังไปได้ต่อ ยังไปได้อยู่ยังไปได้ต่อยังไปได้อีก โอ้ยโอ้ย <coughs> สวยสวย มาอีกมาอีกมาอีก โอ้4,000 4,000เอง4,000เอง เอ้ยขอมากกว่านี้หน่อยดีเกมกากเกินหยอกหยอกหยอกดวงกูไม่ดีเลย โอเค สภาพแบบนี้นะฮะเราควรพอเถอะ <laughs> เดี๋ยววันอื่นหาแตกเอาวันนี้ก็เกลือไปอีกสักวันแล้วกันนี่คือเกลือหลายวันแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน